พระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศรูปที่2 เจ้าวาดวัดยานนาวา เป็นประธานเปิดกิจกรรมฝึกอบรมปฐมนิเทศข้าราชการกรุงเทพมหานคร วันนี้ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 วัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร ได้มีกิจกรรมพัฒนาจิตหลักสูตรการฝึกอบรมปฐมนิเทศข้าราชการกรุงเทพมหานคร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 รุ่นที่ 8 โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรโมลี รองประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศรูปที่ 2 เจ้าวาดวัดยานนาวา และในฐานะเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 วัดยานนาวา เป็นประธานสงฆ์เปิดกิจกรรมพร้อมให้โอวาทธรรม สำหรับกิจกรรมพัฒนาจิตหลักสูตรการฝึกอบรมปฐมนิเทศข้าราชการกรุงเทพมหานคร จัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 8 มีผู้รับการอบรมในหลักสูตรจำนวน 118 คน โดยมีกลุ่มงานพัฒนาสมรรถนะข้าราชการส่วนการพัฒนาทรัพยากรบุคคล สถาบันพัฒนาทรัพยากรบุคคลกรุงเทพมหานคร ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อให้การสนับสนุนข้าราชการบรรจุใหม่นั้นได้มีความรู้ ความเข้าใจ แนวทางปฏิบัติในการพัฒนาจิตได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม เป็นประโยชน์ต่อการนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติราชการ และการดำเนินชีวิต ตลอดจนได้มีโอกาสทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างการมีจิตอาสาร่วมกัน